สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเรียนรู้ดูเส้นอีก เส้นที่มันเกี่ยวกับว่า เงินน้อยแล้วยังถูกกดนะ ถูกกดค่าแรงอีกนะครับ เป็นเส้นที่บ่งบอกว่าเงิน ก็แค่ พอกินพอใช้เดือนชนเดือนหมุนเดือนชนเดือนไป ยังหนำซ้ำยังมาถูกเอาเปรียบอีกเงี้ยนะ มาดูว่ามันจะมีเส้นลักษณะยังไงนะครับ มือนี้ใช่ไหมมือนี้ยังยังไม่ใช่เข้าเกณฑ์เท่าไหร่ นะแต่จะยกตัวอย่างจากมือนี้ขีดให้ดูนะครับ ขีดยกตัวอย่างให้ดู เส้นที่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะจะเป็นเส้นวาสนานะครับ วาสนามาสั้นๆนี่แหละมาหยุดหยุดแต่ประมาณนี้นะ อันนี้คือไม่ไม่ใช่มือนี้นะเพียงแต่ว่าเอามือนี้มาเป็นยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆมาอย่างนี้แหละมันก็จะมีเส้น แล้วมันก็จะมีเส้นออกออกมาจากข้างเส้นชีวิตอย่างนี้มาตัดถึงสองเส้น ตัดที่เส้นวาสนาดื้อๆนี่แหละ คือไอ้ตัวเส้นวาสนาที่สั้นมันก็บอกอยู่ว่าเงินน้อย ในลักษณะรายรับ รายจ่ายหมุนเดือนชนเดือน เดี๋ยวว่าหากินไปวันๆนะได้ค่าแรงน้อยอยู่แล้วนะ ยังมามีเส้นตัวตัวที่มันมาตัดมันจะออกมาจากตัวนี้นะเนี่ยมันจะออกมาจากตัวนี้ ยาวๆลากมาจากเนินอังคารต่ำ มันหมายถึงว่าคนอื่น หุ้นส่วนคนที่ทำงานด้วยมันจะอยู่มือขวา นะมันจะอยู่มือขวาเนี่ย มันจะเป็นเส้นที่ออกมาตัดอย่างนี้นะทีนี้ไปดูมือจริงนะทีนี้ไปดูมือจริงก็คือมือนี้นะครับมือจริงก็คือเนี่ย นี่คือเส้นวาสนาที่ผมยกเปรียบเทียบนะก็คือเส้นนี้มันจะขึ้นมาตรงๆเห็นไหม นะก็มาหยุดอยู่แค่นี้เนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ใต้เส้นสมอง นะครับมันจะไม่ผ่านเส้นสมองนะ ก็คือน่าจะมองเห็นนะเพราะเส้นมันชัดเนาะ เส้นมันชัดแล้วก็นี่เห็นไหมมันจะมีเส้นออกจากจุดนี้มาเนี่ย จากอังคารต่ำข้างในเนี่ย มาตัดตัวนี้ นี่ก็จุดหนึ่ง มาตัดอีกนะครับ ตัดยาวมาเนี่ย ในจุดจุดที่มันตัดเนี่ย การถูกเอาเปรียบ มันจะมีเส้นที่มาเป็นตัวบอกอีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ยเส้นสมองตัวนี้ มันบอกว่าเครียดอยู่แล้วเนี่ยมันลงมาในล่าลำบากมาขวางอีกเห็นไหมมันจะมีเส้นมาขวางอีกเนี่ย เครียดการเงินมีปัญหาอยู่เสมอ ถูกเอารัดเอาเปรียบก็คือจุดนี้จุดที่เส้นมันวิ่งออกมาตัด เรียกว่ากดค่าแรงให้น้อยแต่งานเยอะงานหนักงานมาก งานเยอะงานหนักงานมากเหมือนเดิมเพราะเส้นวาสนานี่มันใหญ่ก็คือลำบากนั่นแหละชีวิต ทำอะไรเรียกว่า เหงื่อบ่ออก เหงื่อบ่ออกเงินบ่มาเงินบ่ได้นั่นแหละครับ จุดที่มันตัดเนี่ยก็เลยเขียนว่าระวังโดนหลอกด้วยเหมือนกันเนี่ยนะก็คือจุดนี้ เครียดเพราะเงินน้อยก็ก็นี่แหละเพราะเส้นวาสนามันสั้นนะครับ สมองตัวนี้มันบอกว่ามีความเครียดความทุกข์เป็นต้นทุน ส่วนจุดอื่นๆในเส้นอื่นๆที่ผมเขียนเอาไว้นะมันคือไม่ไม่ได้ทำแบบนี้ส่งนะ แค่ผมเขียนแปะเอาไว้เพื่อดูเองเท่านั้นนะนะ แปะเอาไว้ดูเอง กันลืมกันลืมเขียนกันลืมเอาไว้
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ในมือนี้นะจุดที่น่าสนใจมันก็มีหลายจุดหลายที่เพียงแต่ว่าถ้าจะเขียนลงไปเยอะเกินไปมันจะสับสน ก็เลยเอาเขียนไว้แค่พอประมาณหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อย่างจุดนี้เนี่ย มันเขียนว่าเงินก้อนใหญ่มักหลุดลอยก็เพราะว่ามันเป็น V ขึ้นแล้วมีเส้นตัดขวาง นะเส้นตัดขวางโอกาสได้เงินก้อนเนี่ยมันก็เลยยากแล้วทีนี้นะครับ